ผ่านเยอะมาก
ไม่ต้องเลื่อน
มามามา
ไม่ต้องเลื่อนเลยทั้งนั้น
เข้าไปใกล้เลย หลับตาต้องจิตเป็นสมาธินะลุงนะ ถ้าเจ้าที่ผ่านร่างได้ก็มาแล้วกันนะ ไกลเหลือเกิน
เดี๋ยวก่อนให้เย็นก่อน
เวสสัพพุสะพุทธังพุทโธทาวเวสโนนะโมพุทธายะ นิจานิจากายเยกายเยกายเยเยเยวิติวิติทีตีทีตีทีคะเลคะเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันติพระเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ถ้าเกิดเจ้าที่เจ้าทางนะถ้าเกิดตามมาได้หรือตามเข้ามา ลงมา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 เออลงมาลงมาลงมาเจ้าที่ลงมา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 มาคุยกันมึงนะเป็นอย่างงี้ลงมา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 กูบาเจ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 กูเออเอาลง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 มาลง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 มาเอาลงมาแล้วมาคุยกันด้วยฮะไม่พอใจอะไรครอบครัวนี้ฮะมีอะไร ฮะเอาลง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 เออเอามึงว่าไง ฮะ มีอะไรที่บ้าน พูดดิอยากได้อะไร กูไปเจอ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 กูอยากได้อะไรฮะ จะไปสุดนะลงมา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 จะเอาอะไรฮะต้องการให้มันทำอะไรให้ มาจากพิษโลกเลยนะกูผ่านหลายด่านมากรู้ไหมนะจะเรียกมึงมาได้นะ ต้องการอะไรครอบครัวที่ทำให้มาถามนี่ไอ้นี่ก็จะลงเหมือนกันกู จะลงทั้งผัวทั้งเมียเลยหรือไงสรุปจะลงผัวหรือลงเมียเนี่ยฮะ จะลงมึงก็ลงมาลงมึงก็อย่าฝืนนะจะลงก็ลงเลยมึงจะได้กูจะได้คุยมันจบจบสักที เอา อะ เอาอะไรพูดเปิดปาก เปิดปากพูดออกมา กูมานั่งตรงนี้แล้ว กูเป็นตัวกลางเฉยๆต้องการให้มันสร้างอะไรให้ทำอะไรให้ไอ้นี่ก็จะลงไอ้นี่อีกเอา มีกันเยอะแยะมากมายเลยเจ้าที่กูไม่รู้เรื่องของมึงเลยนะ ใช่ป่ะ เอาไง คุยดีคุยคุยฮะมึงไม่คุยแล้วกูจะไปรู้เรื่องอะไรเนี่ยอยู่เยอะเนี่ยกูจะเป็นร้อยแล้วเนี่ย เอาเอาเอา มันร้องอ่ะทีหนึ่งนะ พูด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  ติดหาเลยวะ บาจเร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  เอาลงมาให้สุดลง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 เอาลงมาเออเอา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 พูดสิพูดพูดมาเส้นเลือดในสมองแม่งก็ตีบแล้วปะเนี่ยฮะพูดมา พูด เออมึงมาสะบัดสะบัดหาอะไรกูไม่รู้เรื่องหรอก พูดมา เจ้าที่เป็นอะไรที่บ้านนะเป็นคนหรือเปล่าวะ เป็นไร ฮะ
ไม่ต้องมีศาลเจ้าที่ไม่ต้องมีเจ้าที่ที่นี่ง่ายๆด้วย
เยอะขนาดนั้นเลยเจ้าที่นะแล้วไม่เห็นพูดกับกูเลย หรือจะลงมึง ฮะ เอาอะไรว่ามา กูอ่ะมึงขยักหน้าแล้วกันนะ มันทำไม่ดีอะไรตอนนี้ไม่ดีใช่ไหม ไม่พอใจอะไร ไม่พอใจใช่ไหม ไม่พอใจเออมาไม่คุยพูดอย่างนี้ก็ได้ไม่พอใจนะ ศาลดีไหม ที่ให้อยู่ ฮะ
ค้าขาย ค้าค้าขาย ค้า
ค้าขายไม่ดีค้าขายไม่ ไม่สะดวก
เราต้องการทำอะไรให้ถึงจะถึงจะดีขึ้น ศาลเก่าฮะ
มองมองตา
มองตา เอาลงมาจับให้สุดดิล่างกับฝืนจับมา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 มึงมาถามมึงเมียเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ใช่บ้านมึงไอ้ชิบหายมึงไม่อยู่บ้านมึงถามที่จะเอาอะไรให้ทำอะไรให้เหรอกูงงกับมึงเนี่ย
ให้ทำอะไรให้คะ
เอาศาลใหม่ไหม
ศาลใหม่
หรือศาลใหม่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะศาลใหม่
ตั้งผิดทิศหรือเปล่า
ตั้งผิดทางใช่ไหม ผิดทางหรือเปล่า
ไม่อยากอยู่ที่ที่ที่อยู่หรือไง เงาบ้านทับหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ฮะ ล่างเขาก็แย่ล่างเขาก็ปวด ใจเขาลงล่างลงบ้างเองวะ กลัวอีกมึง เฮ้ยกูงงกับชีวิต เดี๋ยวก่อนนะ ดึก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 ค้าขายอยู่ใช่ไหมตอนนี้ค้าขายไม่ดีติดขัดใช่ไหม เจ้าที่อะไรที่มันคุยกับกูได้แล้วลงมาสิฮะมาคุยกันเปิดให้สุดนะเออร่างมันก็ไม่ดีร่างมันก็ป่วยเข้าใจอยู่นะเอาลงมาเหอะลงมาลงมาคุยกันมันจะได้รู้นะมาจากพิษโลกแล้วนะแสดงว่าไม่พอใจเรื่องของการตั้งศาลแต่กูไม่รู้ว่าศาลมันตั้งอยู่ที่ไหนนะ หันหน้าทางตะวันออกเหรอ ตะวันออก ตะวันออกทางขวา ข้างหลังตะวันตกใช่ไหมเอ้ยฝั่งตะวันออกใช่ไหมหันหน้าออก
เวลาจะเข้าศาลอยู่ขวามือหันหน้าทางตะวันออก
มีชายคาบ้านอะไรบังอยู่ไหม น้ำหมกน้ำฝนน้ำฝนไม่ลงใช่ไหม เออ
ใช่ค่ะบ้านก็ศาลทอง
ศาลสีอะไร
ศาลสีทองค่ะ
ศาลสีทองสวยเลยใช่ไหม ไม่พอใจอะไรบอก ลูกชงลูกชายอะไรมีไหมที่บ้าน ลูกส่งลูกสาวไม่มีลูกเลย
ไม่มี มีลูกแต่อยู่คนละบ้าน
มีลูกอยู่คนละบ้าน คนในบ้านอยู่กันแค่สองคน
ใช่ค่ะ
คนในบ้านโอเคไหม โอเคไหมคนในบ้าน ฮะ โอเคเปล่า พูดมามันอยากได้อะไรเนี่ย มาจากพิษโลกรอตั้งแต่ตีหนึ่งเนี่ย คิวแรกด้วย จะได้จบ จะได้แก้ตาม มันจะได้ดีขึ้น หรือว่ามีสิ่งไม่ดีอยู่ในบ้าน สิ่งแบบปลอมอยู่ในบ้าน ฮะ
รับซื้อของเก่ารับซื้อรถเก่า
รับซื้อรถเก่าด้วย วิญญาณพวกหาอะไรเข้ามา อย่างเงี้ย รับซื้อของเก่าก็ต้องระวังนะ จะบอกให้นะ ไอ้พวกรถ
ตอนนี้ตอนนี้หยุดไม่ได้สองปี
ใช่ไหม ผีรบกวนหรือไง ผีไตโหงแม่งเยอะหรือไงที่บ้านอ่ะ ใช่ไหมเจ้าที่ คือเอาง่ายๆว่า บาง บางตัวแม่งก็เอาไม่อยู่ มาก่อกวนบ้าน เพราะเจ้าที่อย่าลืมนะ ก็เป็นผีภูมิหนึ่งที่ว่าฤทธิ์ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย เข้าใจไหม เคยทำบุญให้เขาบ้างหรือเปล่า ใส่บาตรเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เขาบ่อยๆ เข้าใจป่ะ เพิ่มฤทธิ์
เยอะด้วย
ฮะ
ก็ซากรถไปหมด
ซากรถเยอะใช่ไหม ผมว่าแล้วไงมึง มันน่าจะเกี่ยวกับนั่นแหละ สิ่งที่เองทำมา แต่ว่ากำไรมันก็ดีนี่
ก่อนหน้านี้ดีค่ะสองปีก่อนก็
ใช่ไหม ถูก กำไรดีมาก ทำบุญบ่อยไหมล่ะ
บ่อยค่ะ
ทำบุญให้พวกรถ พวกสัมภเวสีที่บ้านบ้างไหมล่ะ
ใช่
เออ มันก็ต้องทำ อยากได้อะไร คือตอนนี้ อยากให้มันเลิกอาชีพนี้หรือไง <laughs> อยากให้เลิกอาชีพนี้ ไอ้เหี้ยแม่งผีก่อกวนหรือไง
แวบไปแวบมา
ใช่ป่ะ คือ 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 คือเจ้าที่เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามึงสามารถคุมได้ตลอดนะ มึงต้องหาอะไรที่เป็นหลักๆคอยคุมด้วยที่เป็นเทพหรือเป็นอะไรเนี่ย อีกขาจะพึ่งเฉพาะผีเจ้าที่แม่งมึงก็โดนเนี่ยกวนเนี่ย อีกหน่อยเนี่ยเจ้าที่มึงจะไม่มีที่อยู่ คนที่จะไปอยู่จะเป็นผีแทน ผีเข้าไปอยู่ในศาลแทนอ่ะ ใช่เปล่า เองก็จะขนข้าวขนของแม่งออกไปที่อื่น <laughs> ไอ้เหี้ย กูไม่รู้ผีอะไรผีอ่ะ กูอย่างกูเก๋ากว่าไว้ กูพวกเยอะกว่าไว้ กูยกพวกแม่งลุมเจ้าที่เลย
นั่งอ่ะ
เจ้าที่แม่งสู้ไม่ได้ ดูเจ้าที่มึงนี่หน่อมแนมที่หายเลยห่ามึงทำตัวให้มันสมเป็นผีที่มันแบบแข็งแรงเลยดิห่าทำเป็นผีตุ๊ดไปได้มึง
พื้นที่ข้างๆบ้านเขาก็เช่าเด็กที่อยู่เด็กที่ทำงานอยู่ในที่ให้เขาเช่ามันเป็นเป็นแบบเป็นเป็นอ่าเป็นโฮเทลใหญ่ๆ
เออ
เต็มสี่ทางเด็กพนักงานที่อยู่ข้างในค่ะก็จะเห็น บางคนแก่ เห็นนู่นเห็นนี่เห็นรอยสังกะสีบนหลังคา สูงสิบเมตรเป็นรอยเท้าคนเดิน
โอ้ย
นู่นคนนู่นน่ะ
แน่นอนจริงกูว่าแล้วบ้านมีแต่สัมภเวสีแน่เลย เดี๋ยวที่กลัวไหมกลัวสัมภเวสีไหม โอ้ยเหี้ยเกิดจะเหี้ยเกิด เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเปลี่ยนนะถ้ามันตายกันไปมึงเป็นเจ้าที่แทนแล้วกันเอาไหม ไม่เอาอีก เอาเดี๋ยวกูเอาบุญกูไปแล้วกันเอาเอาน้ำก่อนน้ำนี่ไป เอาไหมบุญเนี่ยนะจะได้มีฤทธิ์ขึ้น อยากมีฤทธิ์ขึ้นไหม จะได้เอาไปคุม ผีได้เอาไหม เออกูหา เอาบุญที่กูเคยสร้างมึงนะฮะนะฤทธิ์อันใดที่มึงควรจะได้นะอะไรต่างๆ กูขอให้มึงแล้วกันนะไอ้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านหลังนี้ให้มึงเพิ่มฤทธิ์เพิ่มแรงขึ้นนะเอาไปกำราบไอ้พวกสัมภเวสีผีเร่ร่อนแล้วกันนะเข้าใจไหมมึงนะสุขภาพร่างกายต่างๆของตะลุงนี่ให้มันหายเร็วหายวันหายคืนแล้วกันนะเออนะเอาไอ้พวกวิญญาณหาอะไรต่างๆที่อยู่ในบ้าน ทั้งหลายนะมึงนะจะจง เกรงกลัวนะมึงแล้วกันอย่าทำตัวหน่อมแนมให้มากรู้ป่ะมึง เสียชาติเกิดเกิดเป็นเจ้าที่ฮะ ได้ไหม เออนะเออเอาบุญไปนะทำให้มีฤทธิ์มีแรงเพิ่มขึ้นนะค่อยๆถอนไปนะถอยไปนะถอนไปถอยไปนะตะลุงแกเหนื่อยมากก็ถอยไปถอนไปถอยไปถอนไป ถอยไปถอนไป โอ้ ลืมไมโครโฟนฮะ เป็นไงเคยเห็นเปล่า กูไม่ต้องพิธีเยอะหรอกไอ้ห่าคนเก่งที่ไหนก็เก่ง แล้วยังไงหมู
เหนื่อยต้องมียาดมอะไรด้วย ยาดมมียาดมมีอะไร
ผมไม่อยากให้ลงเยอะเพราะตะลุงแกร่างแกไม่ไหวร่างแกเออร่างแกแบบ